KRUAUN JAIDEE นะครับ ในวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับ Hide Column นะครับ ก็วันนี้มีสมาชิกถามมานะครับว่าใน Google Sheet เนี่ยเราสามารถใช้ Google Apps Script ในการบังคับให้ซ่อนคอลัมน์ตามที่เราต้องการได้ไหมนะครับ ตอบว่าทำได้ครับจะทำให้ดูเนาะในคลิปนี้จะเป็นคลิปเต็มนะครับที่จะอธิบายทุกส่วนนะครับว่ามันทำงานยังไงบ้างสคริปต์มันทำงานยังไงนะครับอ่ะโอเคเนาะอันนี้เราก็สร้างสมมุติว่าเรามีเรามีตัวเนี้ยตัว spreadsheet อยู่เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ใส่หัวเป็น yes เป็น no เป็น yes เป็น no นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสั่ง loop นะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี้ยทั้งทั้งนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เลยเนาะถ้าตรงไหนที่มันมีคำว่า no นะครับ ก็จะให้มันซ่อนไปนะครับอ่ะทีนี้มันทำงานยังไงนะครับ ก็ตรงนี้อ่าก็จะมี ยู ไอ เพิ่มให้ด้วยนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการสร้าง ยู ไอ ด้วยนะครับ ไม่ยากเนาะการสร้าง ยู ไอ ขึ้นมา เราจะสร้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราเปิดสิทธิ์ เปิดใช้สิทธิ์ ก็คือเปิดอนุญาตสิทธิ์แล้วเนี่ย ปุ่มตรงนี้มันจะขึ้นมานะครับ โอเคเนาะกดให้ดูก่อนนะครับ กด Hide ปั๊บมันจะมีเมนูย่อยนะครับ เราก็เลือกคอลัมน์ กดปึ๊บ สคริปต์ทำงานพอสคริปต์สิ้นสุดเสร็จปั๊บเห็นไหมครับ หัวคอลัมน์ที่มีตัวตัว no เนี่ย มันจะหายไปเนาะก็มันก็ไม่ได้หายหรอก มันก็แค่ถูกซ่อนแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ถ้ามีมากกว่านี้ได้ไหมอ่าเดี๋ยวจะบอกว่า เอ๊ะ มันอ่าลากครูอ่านลากมาอย่างนี้เลยนะครับ เอาเต็มหน้าแบบนี้เลยนะอ่าแล้วเราก็เลือกสคริปต์ใหม่ครับ คอลัมน์ครับ เห็นไหมครับ หัวคอลัมน์ไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นหัวเป็นคำว่า no เนี่ยมันจะหายไปหมด เพราะว่าเราใช้ scope loop นะครับ ที่เราได้เคยเรียนไปนะครับเอามาใช้ตรงเนี้ยเนาะอ่ะย้อนให้ดูนะครับ มันทำได้นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่สคริปต์กันนะครับ มาที่ส่วนขยายเนาะ ส่วนขยาย Apps Script นะครับ อ่าโอเค ทีนี้มาดูฟังก์ชันแรกครับ ฟังก์ชันแรกก็คือการสร้างเมนูขึ้นมานะครับ แล้วก็วันก็ให้ชื่อฟังก์ชันว่า on open นะครับ เปิดมาปั๊บ ก็ให้ spreadsheet นะครับ spreadsheet เนี่ยทำงานต่อโดยการที่ get U I get U I นี่เป็นฟังก์ชัน constructor ที่เป็นของ Google Apps Script นะครับจำไว้ใช้เนาะ get U I นะครับ เราก็สร้าง property ชื่อว่า U I แล้วก็ประกาศเป็น const นะครับ const ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรแบบอ้างอิงข้อมูลชั่วคราว ไม่ถึงกับคงที่เพราะว่าเราสามารถกำหนดค่ามันได้นะครับอ่ะเราพอเราได้ spreadsheet แอป get U I เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็เรียก U I เลย U I dot create menu จำไว้นะครับ get U I จะคู่กับ dot get create menu นะ หลังจากนั้นเราก็ให้ชื่อใส่ชื่อเข้าไปครับ ใส่ชื่อเมนูเข้าไปโดยให้มีตัว quote ครอบนะครับ ตัวนี้เป็น string เนาะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ dot add item add item ก็คือเพิ่มปุ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มปุ่มเข้าไปเนาะอ่ะเป็นคอลัมน์กับ Hide Column นะครับ ก็มันมันมันก็จะแสดงตัวแรกนี่แหละนะครับอ่ะแล้วก็ add to U I add to U I ก็คือให้ให้มันมาแสดง ให้มาแสดงตรงนี้ อ่ะโอเคเนาะโอเค ต่อไป ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน get sheet data ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญของการที่เราจะกำหนดได้ว่าเราจะไปเอาส่วนไหน ไปเอาข้อมูลตรงไหนซ่อนนะครับมันไม่ได้สำคัญตรงที่คำสั่งซ่อนนะครับ เพราะคำสั่งซ่อนเนี่ยมันคือคำสั่ง hide sheet อ่า hide คือมันก็คือคำสั่งเนี่ยครับ hide column ตัวเนี้ย แต่อยากให้ให้ดูตรงนี้นะครับสำคัญมากเลยอีตรง get range เนี่ยเราจะต้องก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปในชีตเนี่ยเราต้องบอกให้ spreadsheet รู้ก่อนว่าเราจะทำอะไรตรงไหนนะครับสร้างฟังก์ชัน get sheet get sheet data ขึ้นมาเนาะก็กำหนดตัวแปร property ชื่อ ss มีค่าเป็น spreadsheet app get active spreadsheet ก็คือให้ชีตปัจจุบันเนี้ยที่ ที่ตัว Apps Script มันฝังอยู่เนี่ย ให้มันทำงานนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็สร้างตัวแปรชีตขึ้นมา เท่ากับ dot get sheet get active sheet นะครับ get active sheet ก็หมายความว่าเอ่อคืออันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะงงเนาะ อธิบายหน่อยแล้วกัน Spreadsheet app ตัวนี้คือหน้าชีตทั้งหมดนะครับ หน้าชีตทั้งหมดเลย เราเรียก Spreadsheet app เนาะ เรา มัน เราเรียก Spreadsheet app ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นการปลุก ปลุกแอปของ Google ขึ้นมาว่าเราจะใช้ Spreadsheet app นะครับ แล้วก็ dot get active spreadsheet อ่า get active ก็คือให้ spreadsheet ที่ปลุกขึ้นมาเนี่ย มันทำงาน แล้วก็ทำงานที่ไหน ทำงานที่ชีตปัจจุบันนี้แหละ อ่า get active sheet คือทำงานที่ชีตปัจจุบันนี้ก็คือมันจะมีอยู่ชีตเดียวนะครับ มีอยู่ชีตเดียว อ่ะ ก็คือชีตนี้แหละเนาะ แต่ถ้า ถ้ามันมีหลายชีตมากขึ้น เราจะต้องเปลี่ยนคำสั่งใหม่นะครับ อ่า อาจจะเป็น get sheet by name หรือ by อ่า by ไอ ดี อะไรก็ว่าไปเนาะ อ่า แต่อันนี้คือ get active sheet อันนี้หมายความว่ามันมีอยู่ชีตเดียวนะครับ ถ้าท่านเอาไปใช้หรือไปปรับใช้เนี่ย ก็อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะครับ อ่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็สร้างตัวแปรเป็น cons นะครับ ตัวนี้เป็น เป็นตัวแปรภายในเนาะ เดี๋ยวจะสอนนะครับ เรื่องของ cons เราก็สร้าง content ขึ้นมาเพื่อมารับค่า ว่า sheet เนี่ย ก็คือชีตปัจจุบัน get range ที่ไหน สองค่านี้จะเป็น จะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือ row row ที่หนึ่ง เริ่มจากไหน ให้เริ่มดูจาก row ที่หนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูที่คอลัมน์อะไร เริ่ม เริ่มที่คอลัมน์อะไร เนี่ย row หนึ่ง คอลัมน์หนึ่ง ก็จะได้ตรงนี้ เนี่ย ตรง เอ หนึ่ง นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หนึ่ง ตรงนี้คือจำนวน row นะครับ เอากี่ row เราต้องการที่จะเช็คกี่ row ควรต้องการแค่ row เดียวก็คือตรงนี้ครับ หมายเลขหนึ่งเนี่ย row ที่หนึ่งเนี่ย row เดียวนะครับ ก็คือ ก็คือจะเอาบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยมาเช็ค เนาะ แล้วก็เอาข้อมูลกี่คอลัมน์ ครูอันก็จะสังเกตว่าเมื่อกี้ครูอันสามารถเพิ่ม เพิ่มได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะคำสั่งนี้ครับ get อ่าก็คือชีตตัวเนี้ยนะครับ ใส่เข้าไปในชีตแล้วก็ get get last column get last column ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือจำนวนของ row ส่วนตัวนี้คือจำนวนของคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะต้องใช้กี่คอลัมน์ใช่ไหมครับ ครูอันก็เลยกำหนดให้นับไปเลยอัตโนมัติไปจนถึง last row มันจะมีเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ row สุดท้ายที่มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะคือ row สุดท้ายที่กำหนดถึงเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะทำยาวแค่ไหนก็ได้เนาะ อันนี้ตามเงื่อนไขที่ท่านสมาชิกถามมานะครับ ยังไม่ได้ adapt เป็นอย่างอื่นนะ อ่า โอเค แล้วก็ get values ขึ้นมานะครับ เราก็ลอง log content ดูก่อนเนาะ ลองดู content ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกที่ฟังก์ชัน get sheet data เนาะแล้วเรียกใช้ดูนะครับ ในครั้งแรก ในครั้งแรกถ้าท่านสำเนาไปนะ ท่านต้องอนุญาตสิทธิ์มันก่อนนะครับ เวลาที่เรียก get sheet data นะ อนุญาตสิทธิ์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เรียกใช้มันอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ นี่คือมันจะขึ้นหัว ขึ้นเป็นหัวตารางมา เนี่ย หัวตารางนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นเนี่ย พอเราได้อย่างนี้ปั๊บเนี่ย เราก็จะได้ค่าของอะไรครับ ค่าของชีต ชีตตัวนี้ก็คือชีตปัจจุบันเนี่ย กับ content ก็คือที่เรา log ได้เมื่อกี้ yes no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  เมื่อกี้นะครับ เราจะ return แต่อันเนี้ยโดยธรรมดาที่เราเห็นเนี่ย เราจะเห็น return เป็นแค่ตัวแปรตัวแปรเดียวเนาะ แต่ทีนี้ว่าเราต้องการที่จะใช้ทั้งชีตแล้วก็ content ตัวที่เรา get range มาได้เนี่ย เราก็เลยสร้าง key ตัวหนึ่งว่า sheet แล้วก็ให้ key ว่า sheet เหมือนกันนะครับ คนละตัวนะเห็นไหมชีตตัวนี้กับตัวนี้คนละตัวนะครับชีตตัวนี้คือ คือเนี่ยครับ มันคือตัวที่เราจะ return ไปนะครับ return ค่าตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมมันมันชีตคำเดียวกันแต่มันเป็นคนละค่านะครับ ตัวนี้เป็น key ตัวนี้เป็น value เนาะ อันนี้ content ตัวนี้ก็เป็น key ตัวนี้เป็น value นะครับ เนี่ย value ก็คือจะส่งค่านี้ไป แต่อันเนี้ยสังเกตไหมครับ มีปีกาสองปีกาแบบนี้เราเรียกว่าตัวแปรแบบ object นะครับ โดยที่เราจะ return นะครับ เราจะ return return ไปไหน return กลับเข้ามาที่ get sheet data เดี๋ยวเรื่องของฟังก์ชันจะสอนนะครับ จะสอนเนาะ หลังจากที่จบเรื่องคอนแล้วก็ควรเคลียร์เอกสารเรียบร้อยนะครับ อ่า พอได้อย่างนี้ปั๊บเนี่ย get sheet data ก็จะมีค่า sheet กับ content นะครับ เวลาเราเรียก เวลาเราเรียกเนาะ เราจะเรียกเหมือน object นะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปพอเรา return ไปปั๊บนะครับ เป็นอย่างนี้ปั๊บ เราก็สร้างฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งก็คือฟังก์ชัน Hide Column นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรมารับตัวฟังก์ชัน get data ตัวนี้ที่เรามันถูก return ค่า สอง ค่านี้มาเนี่ยนะครับ หมายความว่า get sheet data เนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้ที่ไหน มันเป็น object ใช่ไหมครับ ภายในมันจะถูกบรรจุ สอง ตัวนี้ไปด้วยเนาะเพราะมันถูก return ไปแล้ว พอ return ปั๊บเราก็มารับค่าตรงนี้มารับค่าตรงนี้นะครับอ่ะเราเราก็เรียก get sheet data ขึ้นมาเนาะโดยที่เราจะเอาไปใช้ตรงๆเนี่ยมันเป็นฟังก์ชัน ใช้ไม่ได้ เราก็ต้องเอาฟังก์ชันเนี่ยนะครับ assignment เข้าไปใน property ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น sheet data ตัวนี้ก็จะมีค่าของ sheet กับ content เข้าไปแทนแล้วนะอ่าเราไม่ได้ใช้ชื่อฟังก์ชันแทนแล้วนะอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สร้างตัวเนี้ยตัวเนี้ยเดี๋ยวท่านจะงงนะ อันเนี้ยมันคือการ call call ฟังก์ชันมานะครับนะพอเราสร้างตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ตัวที่มารับคือตัวนี้เนี่ยมันคือตัวนี้นะครับที่มารับ ก็คือรับจากอะไรรับจากตัวนี้ครับ ตัวชีตตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ content แล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าซึ่ง sheet data เนี่ยมันถูกถูกรับค่าจากฟังก์ชันใช่ไหมครับอ่ามันก็จะเป็น Object และตัวนี้จะเป็น Object แล้วนะอ่าพอเป็น Object ปั๊บเนี่ยเวลาที่เราเรียก Object ด้านในเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวแปรใช่ไหมครับ เราจะใช้ตัวแปรแล้วก็ dot ด้วย key เห็นไหมครับเนี่ย dot ด้วย key เห็นไหมชนกันเห็นไหมครับ เพื่อเข้าถึงชีตตัวนี้อ่าแล้วก็ sheet data dot content คือตัวนี้เป็น key นะครับ เราจะใช้ key ในการเข้าถึง value นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเราก็จะเลยมาสร้างฟังก์ชันเนี่ย unused call ตัวนี้นะครับ โดยมีพารามิเตอร์สองตัว อันนี้เราอันเนี้ยเป็นตัวรับนะครับ จะเป็นตัวรับเนาะ เราเรียกพารามิเตอร์เนาะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวส่ง ตัวนี้เป็นตัวส่งนะครับ เราจะเรียกว่า argument เนาะ อ่ะตัวแต่ตัวนี้มันคือการ call function มา call function ไหน คลิกดูครับเนี่ยมันคือ call function นี้แหละเนาะ พอเราเราได้ค่า content มาเนี่ย ภายในเนี่ยเราจะเอา content ตัวเนี้ย content เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไร เมื่อกี้ครู unlock ให้ดูแล้ว content ก็คือตัวเนี้ย content ก็คือ get sheet data อ่ะเรียกให้ดูอีกทีนึง มันก็คือค่า yes no yes no yes no พวกนี้แหละ เนาะ ทีเนี้ยข้างในมันเป็น array เนาะเมื่อกี้ เนี่ยมันเป็น array เนาะ อ่าเป็น array พอมันเป็น array ปั๊บเนี่ย เราก็เอา array ของมันเนี่ย เราเรียกตั้งแต่ array ชุดแรก เพราะว่ามันมีเราเรียกแค่ค่าเดียว เราเรียกแค่ค่าเดียวเนาะ มันก็เลยเป็น content ค่าของ array เนี่ย มันก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม แต่ที่เราเรียกเมื่อกี้มันมีบรรทัดเดียว เราก็เลยเอาค่า content ศูนย์ dot for each นะครับ for each อันเนี้ยเดี๋ยวจะสอนเหมือนกันนะครับเนาะในเรื่องของ loop statement นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเป็นฟังก์ชัน for each แล้วก็มีมีฟังก์ชันครอบนะครับ แล้วก็ใส่พารามิเตอร์สองตัว โดย loop loop ที่ i นะครับ loop ที่ i แล้วอันนี้เป็น arrow เป็น arrow function เห็นไหมครับอ่าแล้วก็เนี่ยเป็น scope เห็นไหมครับ แล้วเราก็สร้าง con con col string ขึ้นมาเช็คว่า content ที่เราเอามา for each เนี่ย dot map มัน map กับค่า อันนี้เป็นเป็นตัวแปรที่มารับมารับค่า for each นะครับอ่า x มีค่า ตัวนี้เท่ากับ i วนวนมาวนจากตัว content เมื่อกี้เนี่ยวนจาก content เมื่อกี้นะครับ dot join join คำว่า no อ่าถ้า dot join ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้ามัน join คำว่า no แล้วมันไปเจอก็คือ if ตรงนี้เราก็ if ใช้ if statement เนาะในการเช็คนะครับ อันเนี้ยเราจะมีเครื่องหมายเท่ากับ สาม ตัว ถ้าใครได้ดูคลิปขวนตั้งแต่แรกนะครับ ตัวนี้คือการเช็คไปถึงตัว type of ของค่าที่เราเอามาเทียบค่าด้วยนะครับอ่าโอเคเนาะอ่า if col string มีค่าเท่ากับ no แล้วจะต้องเป็น text ด้วยนะอ่าจะต้องเป็น text ด้วย เราก็สั่งให้ sheet เนี่ยสั่งให้ sheet ตัวเนี้ย dot hide column i บวกหนึ่ง i บวกหนึ่งหมายความว่าเอ่อให้มันขยับมาตั้งแต่หัวเนี่ยครับพอเจอตัวนี้ปั๊บให้ขยับมาตั้งแต่หัว แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนถึงครบนี่เลย คือขยับตัวมันมานะครับ ขยับตัวมันมา แล้วก็มาเลือกทั้งหมดนี้เนาะเราจะเช็คแค่ค่าบนค่าเดียว เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยก็คือค่าที่เราวนเจอนะครับ แล้วเราก็ hide column มันไปเนาะ คือถ้าท่านไม่เข้าใจนะครับ ท่านต้องดูตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ เนาะ แต่ว่าหลักๆก็คือให้ทำอย่างนี้ ถ้าท่านไม่เข้าใจเนาะ เอาเดี๋ยวครูอันจะแปะตรงเนี้ยไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ อ่ะ ในกรณีตรงนี้เนาะ อธิบายจบแล้วนะครับ มีแค่นี้เองเนี่ย หลังจากนั้นปั๊บเนี่ย พอเราเซฟนะครับ เราไม่ต้องกดเรียกใช้อะไรทั้งสิ้นเลย เราไปที่หน้าชีตเลยนะครับ แล้วเราก็กด hide แล้วก็คอลัมน์ครับ เนี่ยครับ มันจะหายไป เนาะ ถ้าเรากดอีกทีนึง มันก็ไม่หายไปแล้วนะครับ เพราะว่ามัน มันได้ถูกซ่อนไปแล้ว คำสั่งมันเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ นอกจากว่าเราไปเปิดมัน เราถ้าเราเปิดทุกตัว เปิดแค่บางตัวก็ได้อะ แล้วเราก็เรียกคอลัมน์ใหม่ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า นี่เนาะ อ่า พอกดคอลัมน์ปั๊บเนี่ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อ่า จะให้ดูเนี่ย Hide Column อ่า ตรงเนี้ยเป็น เป็นชื่อ เป็นชื่อของปุ่ม แต่ตัว Hide Column เนี่ย มันคือฟังก์ชันที่เราใช้เรียกในปุ่มนี้ เนี่ยนะ add item เนี่ยนะครับ มันมีจะมีพารามิเตอร์สองตัวเนาะ อธิบายซ้ำหน่อย เดี๋ยวท่านจะงงว่าไอ้ Hide Column เนี่ยมันคืออะไร พอ add item เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ตั้งชื่อให้มันนะครับ พอตั้งชื่อเสร็จปั๊บเนี่ย เราจะต้องบอกด้วยว่าสิ่งต่อไปที่ปุ่มนี้ ปุ่มคอลัมน์จะต้องทำก็คือ คุณจะต้องไปทำงานที่ฟังก์ชัน hide cols ตัวนี้ เนี่ยครับ hide cols ตัวนี้ แล้วก็ทำงานไปเรื่อยเหมือนที่ครูอ่านอธิบายเลยนะครับ ไล่ไปเรื่อยจนจบถึงตรงเนี้ย เนาะ จะได้ไม่งงเนาะว่า เอ๊ะ ไอ้ hide cols นี่มันคืออะไร อ่ะ อธิบายละเอียดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับเนาะ อ่า อันนี้ อันนี้ ตัวนี้ก็ได้ พลึบ กดพลึบ เห็นไหมครับ มันก็ซ่อนได้ หรือ หรือถ้าในกรณี เดี๋ยว เดี๋ยวจะ ไหนๆก็สอนแล้วเนาะ เอาให้ละเอียดเนาะ อ่ะ เปิดหมดเลยเนี่ย เราอยากให้ค่า อยากให้ค่าที่ซ่อนเนี่ยมันเป็นค่า yes ค่าตัว yes นะครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงเนี้ย บรรทัดที่ สามสิบสาม เนี่ย ให้เป็น yes ซะ เปลี่ยน สอง ตำแหน่งตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็น yes นะครับ save นะครับ พอ save แล้วท่านก็กลับมาที่ชีต อ่ะ พอเรียบร้อยปั๊บเนี่ย ดูด้วยนะครับว่าตัว cloud เนี่ยบันทึกเสร็จหรือยัง พอเสร็จปั๊บเราก็ hide แล้วก็กดคอลัมน์ ทีนี้ตัวที่หายไปใช่ไหม มันจะไม่ใช่ no แล้ว มันจะเป็นตัว yes ที่หายไป โอเคเนาะ